สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้ามาฮอด เนาะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็มาอยู่ที่ เนาะ ถือว่าอันนี้แม่นอยู่ คณะ เนาะคณะรัฐศาสตร์เนาะ คณะรัฐศาสตร์นี่นะ ถือว่าอันนี้ถือว่าแม่นการขุดแต่งโบราณสถาน เนาะในพื้นที่ การก่อสร้างอาคาร ธรรมศาสตร์หกสิบปีเนาะ นี้ก็แม่นว่า อันนั้นอยู่นี่แหละเพิ่นเพิ่นค้นพบแล้วเพิ่นก็เลยเอามา เนาะ แนวกำแพงพระนครนี่เนาะ ต่อมาล่ะแม่น แนวอาคารโรงทหารสมัยรัชกาลที่ห้าเนาะ อันนี้เป็นซากเรือ ความยาว สิบสี่จุดเก้า เมตร เนาะปืนใหญ่นี่นะ ปืนใหญ่อันนี้แม่นกำแพงพระนคร กำแพงแนวกำแพงที่แสดงนี้เป็นหลักฐานจากการขุดตรวจ ทางโบราณคดีและบูรณะ บูรณะบางส่วนขึ้นบนตำแหน่ง เดิมที่ขุด พบสันนิษฐานว่ามีรูปแบบเดียวกันกับกำแพงป้อม พระสุเมรุ สำหรับการก่อสร้างใช้วัตถุและสัดส่วนตามลักษณะกำแพงเดิม นี้ เนาะนี่แหละถือว่า เวลาเพิ่นก่อสร้างอันอาคารตัวนี้เนาะเพิ่นก็เลยมาขุดข้อ กำแพงเดิมนี่นะ กำแพงเดิมของ เนาะพระนครเนาะนี่นะ แล้วก็ อันนั้นนะโบราณสถานต่างๆเนาะเนาะ นี้อาจารย์เห็นบ่ เบิ่งเอาแหละคันว่า สมัยก่อนเนาะเบิ่งเอาดินจี้นี่ก้อนบักใหญ่นะท่านผู้ชม ก้อนซ้ำดินจี้เฮานี่สามก้อนพุ่นน่ะ เนาะ นี่ อันนี้เนี่ยแม่น อันการขุดแต่งโบราณสถาน ในพื้นที่ก่อสร้างอาคารธรรมศาสตร์ เนาะหกสิบปีนี่นะ นี่ เห็นป่ะ อืม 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 การขุดแต่งโบราณสถานในพื้นที่ก่อสร้างอาคารธรรมศาสตร์หกสิบปี ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลักฐานทางโบราณคดีที่พบได้แก่ หนึ่ง ฐานห้ากำแพงพระนครสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ด้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา สอง ปืนใหญ่หนึ่งกระบอก ความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตร สาม ลูกกระสุนปืนใหญ่สิบสองลูก อันสี่ซากเหือความยาวที่พบประมาณ สิบสี่จุดแปดสิบ เมตร สภาพไม่สมบูรณ์ปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ กาญจนาธิเบศรเนาะห้าอาคาร โรงทหารสมัยรัชกาลที่ห้าสันนิษฐานว่าเป็นโรงทหารราบที่สิบเอ็ด หก เศษภาชนะดินเผาประเภทเนื้อดินแกร่ง เนาะเนื้อกระเบื้อง และเครื่องถ้วยจีน เจ็ดเหรียญทองแสดงสมัยรัชกาลที่สี่เนาะบ่ อันนี้เบิ่งไปตามนี่ท่านผู้ชมนี่ได้บ่ อันนี้เพิ่นจำลอง จำลองอันวัตถุโบราณต่างๆนี่ ที่เพิ่นค้นพบนี่นะ เนี่ยเพิ่นค้นพบนี่มีบ่มีกระบอกปืน ใหญ่ มีเหรียญทองแดงสมัยรัชกาลที่สี่ มีเศษเครื่องถ้วยเนาะ มีลูกปืนใหญ่เนาะ นี่ แล้วก็ นี้ เทคนิคการก่อสร้างรากฐานกำแพง พระนครเนาะเห็นบ่ กำแพงพระนครนี่เบิ่งใกล้ๆเนาะ วิธีเนาะ อิฐขนาดใหญ่กว้าง สิบห้าจุดสี่สิบ ห้าสิบแปดเซนติเมตรเนาะยาว สามสิบสามหาสามสิบสาม จุดห้าเซนติเมตรหนา เจ็ดจุดห้า ห้าสิบเซนติเมตรเนาะอิฐขนาดเล็กกว้าง สิบห้าจุดห้าสิบเซนติเมตรยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตรหนาห้าเซนติเมตรเนาะ นี่แหละ วิธี อันการก่อสร้างพื้นฐานของ พระนครสมัยนั้นเนาะสมัยแต่รัชกาลที่เท่าใดเนาะเจ้าก็เอา นี่ ฐานราก ฐานรากกำแพงพระนครจากการขุดตรวจทางโบราณคดีพบท่อนไม้ อันเสลยาวประมาณ หนึ่งจุดห้าสิบ เมตรเรียงเป็น ระยะตลอดแนว ทำมุมเอียงประมาณสิบห้าองศาจากแนวดิ่ง สันนิษฐานว่าเพื่อพยุง ฐานห้ากำแพงไว้ และพบ เนาะ และพบการเรียงก้อนอิฐใหญ่สภาพสมบูรณ์บนพื้นที่ พื้นดินเหนียวไปตลอดแนว จากนั้น ตลอดแนว จากนั้นอัดด้วยเศษอิฐและอิฐปั้นเป็นสั้นหนาประมาณสิบเซนปรับหน้าให้เรียบเรียงอิฐก้อนใหญ่สภาพไม่สมบูรณ์นักเนาะไปนักไปตลอดแนวถมด้วยเศษอิฐหักและอิฐปรับอิฐปนอิฐปนเดิมประมาณร้อยเซนติเมตรปรับหน้าเนาะปรับหน้าให้เรียบเรียงอิฐขนาดบางเนาะเอาสันตั้งด้านกว้างสลับด้านยาวทีละสี่ก้อนตลอดแนวจากนั้นถมด้วยอิฐหักและอิฐปนหนาประมาณสามสิบเนาะประมาณสามสิบเซนติเมตรปรับหน้าให้เรียบและเรียงอิฐขนาดบางเอาสันตั้งด้านกว้างสำหรับด้านยาวทีละสี่ก้อนตลอดแนวถมด้วยอิฐหักและอิฐปั้นอีกครั้งเนาะอันนี้อันนี้เอาเบิ่งไปเนาะท่านผู้ชมจอยเบิ่งไปเนาะนี่นี่เอานี่ละนี่แหละนี่อันนี้โบราณสถานในเขตพระราชวังเนาะบวชสถานมงคลที่ยังปรากฏอยู่ในปัจจุบันเนาะพระที่นั่งชิวโมพิมานเนาะสมเด็จพระบวชราชเจ้ามหาสุนสิงหนาถทรงสร้างเป็นท้องพระโหงตามแบบอย่างพระที่นั่งทรงเป็นที่พระราชวังหลวงกรุงเก่าเป็นที่ทรงบำเพ็ญพระราชสุกุศลเรียกกันว่าพระที่นั่งทรงทรงธรรมเนาะสองหมู่พระวิมานเนาะคือพระเทียมที่ประดับเป็นพระวิมานสามหลังสร้างตามคติโบราณเนาะที่พระราชมณเฑียรสามหลังสำหรับประทับสามฤดูพระที่นั่งวสันติพิมานสำหรับประทับในฤดูฝนพระที่นั่งวายุสถานอมเรสำหรับประทับในฤดูหนาวพระที่นั่งพรเมฆธาราหาทาตาสำหรับประทับในฤดูร้อนถ้าข้าพเจ้าหากอ่านอย่างผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำทางผู้เนาะเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นอ่านอ่านภาษาไทยบ่แข็งแรงเนาะต่อมาเป็นสามพระที่นั่งอิสรินิสัยเนาะแต่เดิมเป็นพระเป็นศาลาที่สำหรับเฝ้าสมเด็จพระอันบวชราชเจ้ามหาสุนตินาถต่อ มาสมเด็จพระ บรมการเจ้ามหาศักดิพล เสทรงสร้าง พระที่นั่ง ตรงศาลาต่อมุกเด็ดเดิมให้เป็นท้องพระโหงที่ เสร็จออกเนาะ สามแล้วก็สี่ สี่พระที่นั่ง พุทธไลสวรรค์ เนาะเดิมชื่อพระที่นั่ง เนาะสุนทร สุนทรทสวรรค์สมเด็จพระ พระ วรพระราชเจ้ามหา สุนสิงหนาถ ทรงสร้างเป็น ที่ประดิษฐาน พระพุทธสิหิงค์ซึ่งทรง อัญเชิญมาจากเชียงใหม่ เมื่อพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสามสิบ เนาะ นี้ต่อมาห้า วัดบวชสถานสุ สถานสุทธวัฒน์เนาะทวัฒน์ สมเด็จพระบวชราชเจ้ามหา กษัตริย์สิริพลเสทรงสร้างเรียกกันเป็น สามัญว่าวัดพระแก้ววังนา เนาะพอสร้างขึ้นในวัง เหมือนวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระราชวังหลวง เนาะหกพระที่นั่ง อิสเรศ ราชนุสรณ์ เป็น เนาะตำหนัก ประทับของพระบาทสมเด็จพระปิ่น เกล้าเจ้าอยู่หัวสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นอาคารแบบยุโรป เนาะหลังแรกในพระราชวัง บวชสถานมงคลเนาะเนาะ นี้ เนาะ เนาะเอา อันท่านผู้ชมถ้าข้าพเจ้าหากอ่านอันไหนมีความผิดพลาด ขอโทษขออภัยนำเนาะ ท่านผู้ฮู้เนาะ อันนี้ข้าพเจ้าก็สิบ่ได้อ่านละมัน เออ เอา พระราชวังบวชสถานมงคลเป็นพระราชวังที่ประทับ ของผู้ทรงดำรง พระอิสริยศ กรมพระราชวัง บวรสถานมงคลหรือวังนาสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุนสิงหนาถซึ่งทรงดำรง พระอิสริยยศ กรมพระราชวัง บวชสถานมงคลพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โปรดให้สร้างขึ้น เนาะ ให้สร้างขึ้นโดยเริ่มสร้างพร้อมกับ อันพระบรมมหาราชวังในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เนาะ การก่อสร้างพระราชวังแห่งนี้ใช้พื้นที่ตั้งแต่ทิศเหนือของวัดสลักปัจจุบันคือวัดมหาธาตุ อยุวราชเนาะรัชทิศ เนาะขึ้น ไป จุดครองคูเมืองเดิม อาณาเขตของพระราชวัง บวนสถานมงคลเดิมกว้างขวางมากแต่ปัจจุบันได้ดัดแปลง ส่วนหนึ่งเป็นสนามหลวง และถนน และเป็นที่ตั้งของโรงละครแห่งชาติพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะพระราชวังบู บวนสถานมงคลเป็นโบราณสถาน อันสำคัญคู่กรุงรัตนโกสินทร์ ระดับที่สองรองลงมาจาก พระบรมมหาราชวังกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นเป็นทะเบียนเป็นโบราณสถาน สำคัญของชาติในรัชกาลจิการ อนุเบกขา เนาะเล่มที่หกสิบหกตอนที่หกสิบสี่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพัน สี่ร้อย เก้าสิบสอง และประกาศขึ้นทะเบียนกำแพงพระราชวัง บวนสถานมงคลด้าน ด้านใต้ของมหาวิทยาด้านใต้ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใน ประกาศราชกิจานุเบกขา เล่มที่สี่สิบสามตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดวันที่ เก้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สิบเก้าเนาะถ้าข้าพเจ้า เว้าอย่างผิดเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะนำท่านผู้ชม เนาะเพราะว่าข้าพเจ้าก็ บ่แข็งแรงในการอ่านภาษาไทยเนาะเอา ข้าพเจ้าก็อ่านจบไปแล้วเนาะให้ ชมก็ แม่นว่า รับชมและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะอันนี้ข้าพเจ้าเว้าผิดพลาดไปจึงค่อย ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยเอา ค่อยขอยุติเท่านี้เนาะโชคดีโชคดี